สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มะเขือเปราะม่วงเนี่ย เป็นมะเขือที่ตัดกิ่งปักชำติดง่าย พอๆกับมะเขือพวงเลย เข้าใจปะหลายคนรู้แล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่ามะเขือเปราะม่วงเนี่ยลูกนี้เขาตัดกิ่งปักชำติดง่าย ตัดยังไงอ่ะ นี่ไง อันนี้เขายังกำลังติดลูกอยู่ใช่เปล่า นี่กำลังติดลูก ตัดนี้เลย เห็นไหมนี่ ตัดใต้ข้อ นี้ ตัดแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทิ่มลงดิน ริดใบออกให้หมดก่อน อันดับแรก คือแบบเขาสามารถขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้ไง อะไรที่มันขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้เนี่ย ตัดตัดตัดขยายเราจะได้เยอะมากเลย บ้านเราก็จะแบบสามารถขยายได้ไม่รู้จบอ่ะ เห็นป่ะเนี่ยจิ้มลงดิน เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้กันไป นี่ อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
โอ้ตัดหญ้าเก่งนะ
โอ้ยแต่โอ้ยยังมัน
หญ้ายังเขียวอยู่เลย
โอ้ยป๊าป๊ายังไม่กล้าถ่ายเลย เพราะว่ายังไม่ได้กวาดเนี่ยเห็นป่ะ ยังไม่ได้กวาดเลยไม่กล้าถ่ายอ่ะ เออป๊าป๊าไปไหนวันนี้
ก็เหมือนเดิม
อยู่บ้านนอนดูทีวี พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ เนี่ยเห็นป่ะ เขาจะยังนี่นี่คือต้นที่เราทำสาวไว้นะ แล้วก็มีตัดกิ่งปักชำเขาจะอยู่กับเราได้นานเป็นปีเลย ถ้าตัดแต่งบ่อยๆ ขอให้เราขยันแค่นั้นเอง ขอยันขยันดูแล นี่เอามาบอกแค่นี้แหละ ให้รู้ไว้ว่ามะเขือเปราะม่วงสามารถตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะหนึ่งสองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมแก่เปลี่ยนแปลงเสมอดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อแค่นี้นะ